สวัสดีอาชญากรแผ่นดิน ถามหน่อย เคยมีใครจับเข่าคุยกันกับคุณแบบจริงใจบ้างไหม ว่าคดีนี้คุณจะแพ้ ไอ้ที่คุณไปจับเข่าเขาแล้วสารภาพว่าคุณฆ่าเด็กเนี่ยผมรู้แล้ว แต่ไอ้ที่เขามาจับเข่าคุณและบอกคุณอย่างจริงใจ ว่าจากพยานหลักฐาน เอิ่ม ขี้ตาแมงวีอะนะ บวกรวมกับแนวทางการต่อสู้แบบชาติหมานะ มึงตายแน่ มีไหม มีใครเคยบอกเคยพูดให้ฟังไหมหืม เอาเหลืออะไรบ้างล่ะเนี่ย พยานหลักฐาน เหลืออะไรให้กูพูดบ้างฮะอู้เออเหยียบติดตีนมาชิ้นหนึ่ง ตอนแรกก็นึกว่าขี้หมาที่ไหนได้ นาฬิกา ดองแดง <laughs> เอาไปแปะหัวพ่อมึงเล่นไป พูดไปหมดแล้วเรื่องนาฬิกา สั้นๆเลยนะ นาฬิกากับหมอยนะสัมพันธ์กันมาก มาจากบุคคลคนเดียวกัน <laughs> สถานะเดียวกัน อาชญากรแผ่นดินทั้งคู่ ไม่รู้ว่าจะเชื่อได้แค่ไหนอะนะ จริงปะเขาเจ้า จริงไหมฮะไอ้คนเจ้าไหนมึงลองคิดดูดีๆดิฮะตุ่มเนี้ยสมมุติว่ากูเอามาเล่นจริงๆนะ น้ำหนักมันก็คงพอๆกับกับการที่พวกเขายันเวลาให้กันเอง นั่นแหละคนเจ้ามึงว่ามานี่กูยังไม่รวมว่าน้องหน่อยโน้มึงอะไม่ชอบใส่กางเกงใน <laughs> ลืมใส่เกงในปะกูบอกแล้วว่าให้ใส่กางเกงในข้างนอกโชว์เดินโชว์เดินโชว์เฮ้ยนั่นน่ะแล้วกูจะเชื่อว่ามึงใส่นาฬิกาทุกวัน <laughs> เดินโชว์โชว์หน่อยโน่โชว์หน่อยโน่เออเออ <laughs> ใส่กางเกงในข้างนอกทุกวัน แล้วส่งพลัง <laughs> ช่วยคนเจ้าเรือของคุณหน่อยสินางอาชญากรแผ่นดิน ผมพยายามมองหาช่องทางรอดของพวกคุณช่องทางต่อสู้ของพวกคุณนะ งานก็เยอะด้วยแหละแต่ก็ดูให้ เดี๋ยวจะมาหาว่าไม่ช่วยนะดูให้อยู่แหละเนี่ยเข้าไปดูผู้เชี่ยวชาญลิ้วล้อของคุณนะ <laughs> ไม่ทราบจริงๆว่าพวกเขาแดกยากล่อมประสาทมาก่อนพูดหรือเปล่า แต่จากสภาพผมบอกได้คำเดียว วินาศสันตโรมู ตาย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  ฟังผมนะ เพราะผม คือแสงสว่างตราค้างคาวของคุณ ตราบใดที่พวกคุณมีพยานหลักฐานเพียงเท่านี้และยังต้องเล็มประโยชน์แห่งความสงสัย เพื่อประทังชีวิตแล้วก็ ผมแนะนำให้คุณรีบใส่กางเกงในข้างนอก ทุกวัน โดยด่วน เพื่อช่วยน้ำหนักนาฬิกา ผมไม่เคยเป็นรองใคร ในเรื่องการมองหาช่องต่อสู้ เชื่อผมละ save หมอย save นาฬิกา